ยองสวัสดีค่ะทุกคนขอยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนเข้าสู่ช่อง AjummasCH กันอีกแล้วนะคะ วันนี้วันพุธเกือบลืมคิงแล้วนะคะ เกือบหลับ <laughs> ฉันเกือบนอนแล้วว่าเมื่อกี้ดีได้เห็นโพสต์คุณภูริพงศ์ก่อนก็เลยเด้งตัวเองลุกขึ้นมาทำคลิปซะหน่อยนะคะ ก่อนไปแอะนะคะ เรื่องนี้เนาะก็อัปเดตวันนี้นะคะอืมมี skin ฮิกังเหรอเห็นเขาว่าขายเป็นบัตร skin ด้วยนะ สวย แล้วก็มีห้องอัญเชิญใหม่นะคะ แล้วก็มีปรับ skill เมงเมงนิดนึงนะจ๊ะอ่ะก็ขอบคุณนะคะ คุณ Puripong กันอีกเช่นเคยนะคะ ที่มาแปล patch note ภาษาไทยให้เราได้อ่านกันในกลุ่ม Onmyoji ไทยแลนด์นั่นเองนะคะ มาเริ่มกันเลยดีกว่ากับสรุปอัปเดตประจำสัปดาห์วันที่ เจ็ด มีนานะคะ สองห้าหกหก ปิดปรับปรุงอัปเดตบ่ายสองถึงสี่โมงนั่นเองนะคะหนึ่งก็คือ เรทอัพ นะ Summer เหรอ เริ่มวันที่สิบนะคะ มิถุนาถึงวันที่สิบสองมิถุนาเหรอ วันที่สิบประมาณวันเสาร์ไหมวันเสาร์นะคะ ถึงวันจันทร์ ประมาณนั้นจันทร์อังคารนี่แหละ เป็น เรทอัพ นะคะ สองจุดห้า เท่า สาม ตัวละครนั่นเองนะ รูปแบบอัญเชิญเป็น ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ อีกแล้วเหรอเรื่องนี้นะ ก็จะมีของรางวัลตามระดับนะคะ ก็จะมีแบบว่าใบเลือกตัว cutscene นั่นแหละ เออ แล้วก็ดารุมะดำนะคะที่ สี่สิบ ใบนะ แล้วก็ หกสิบ ใบก็ใบเลือกนะ แล้วเหรอใบเลือกเยอะจัง แล้วก็อัญเชิญนะคะ แต่ละครั้งมีโอกาส สามเปอร์เซ็นต์ นะที่จะตกเป็นกรอบเฟรมเนาะ การันตี หกสิบ นะคะกรอบ เรทหกสิบ แล้วเนี่ย ก็น่าเปิดไหมไม่ค่อยเท่าไหร่ถ้าใครไม่ขัดแคมมาดำก็ไม่ต้องเปิดก็ได้นะคะสองนะคะ ก็จะเป็นอะไรอ่ะ The Encounter จนจนอะไรอ่ะ จูเนียร์เหรอ หลังอัปเดตนะคะ วันที่ เจ็ด มิถุนาถึงวันที่ สิบเจ็ด มิถุนาเนาะทำกิจกรรมนะคะ ล็อกอินครบ แปด วัน แล้วก็ภารกิจรายวันนะคะ skin นี้พิเศษ สุ่ม แสดงชิกิมิมานั่งให้เราได้รับชม สอง ตัวนะคะ ไม่รวมตัว crossover แล้วก็เรียวมิงนะ อ๋อ อันนี้เหรอ skin หน้าอัญเชิญฟรี หน้าอัญเชิญฟรีเหรอ ว้าย เอาแจกฟรีแล้วทุกคน หน้าอัญเชิญฟรี อ๋อ นี่ไง ล็อกอินเอา แล้วก็จะสุ่มมาสองอันมาหรอ ทุกครั้งที่เราอัญเชิญอ่ะนะ โอ๊ย ให้ความจึ้งเนาะเรื่องนี้ อุ๊ย ได้อยู่นะ เนี่ยอย่าลืมมาเก็บกันนะทุกคน แล้วก็นะคะ สามจะเป็น skin นะ เอ เอส อาร์ ฮิกังบานะนะคะ เข้ามาหลังอัปเดตนะคะ เจ็ด มิถุนายนนี้เนาะ อืม เข้ามาในร้านเป็นอะไรอ่ะ บัตร skin นะคะ หนึ่งสัปดาห์แรกลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สวยซื้อ ส่วนสี่ก็จะเป็นกิจกรรมนะคะ จับรางวัลนำโชคนะ เริ่มวันที่เจ็ดมิถุนายนก่อนปิดอัปเดตห้ากรกฎาคมเลยนะคะ เออกิจกรรมก็คือเข้าไปที่ More นะคะ แล้วก็ดารุมะดำเพื่อใช้บัตรกำนัลซุ้มของรางวัลนะคะ voucher หาได้จากหยกแดงและหยกม่วง อ้าว กิจกรรมคนรวยนี่หว่า หยกแดงเนี่ยหยกแดงก็ซื้อได้ รางวัลกิจกรรมนะคะ มี skin น้องปั่นไฟนะคะ ชาชิกิ ดารุมะดำนะคะ ดารุมะขาว ห้าดาว แล้วก็กรอบเฟรมนะ ป้ายแถบเนาะ แล้วก็ touch แล้วก็ buff นิตมะต่างๆนะ มีคะแนนสะสมปลดล็อกของรางวัลให้ดูในเกมนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู เรื่องนี้ อันนี้หรอ skin ใหม่ปะเราไม่มี โอ๊ตน่าสนใจ อ๋อ มันซื้อได้ อันนี้ไง เข้าตรงนี้นะคะ ก็มีดารุมะดมดารุมะดำนะ อ๋อ เป็นเลทมันมีการันตีได้หมดไหม อืม เนี่ยน้องน่าจะมีร่าง เอส พี นะยาซาซิกิวาราซิเนี่ย เออ พูดกันตรง ก็รอดูแล้วกัน ไฟตัวไหนจะมาแทนที่ยายไต่จันนะคะเรื่องนี้ เออ ไฟมันก็ต้องเปลี่ยนทุกปีอยู่แล้วนะ ดูจากทรงแล้วแล้วก็ แล้วค้างอะไรเนี่ยเจ๊ ห้านะคะ ก็จะเป็นอ่า Coin Chaos Event หรอ เออ กิจแลกเหรียญรางวัลเทสโซนะคะ เริ่มวันที่เจ็ดมิถุนาถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนนะคะ กิจกรรมก็จะเป็นการรับเหรียญเทสโซนะ เทโชเหรอ ได้จากการฟาร์ม dungeon เคลียร์โซน สำรวจปลุกพลังนิตมะ แล้วก็ภารกิจประจำวันนะคะ เมื่อสะสมเหรียญนำไปแลกของรางวัล หากมีเหรียญส่วนเกินก็จะกลายเป็นเงินทองแทน อันนี้คุ้นๆจัง เราดูในเกมเนาะ แล้วก็หกจะเป็นอัปเดตนะคะ คาโอจุยโกะ skin สามารถสะสมเศษซื้อขายได้ที่ ร้านเหรอ ตัวอะไรยี่หอยปะ อือ เจ็ดก็จะเป็นยันอัญเชิญม่วงนะคะ เริ่มวันที่เจ็ดมิถุนาถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนนะ List Change Up รอบนี้นะคะ ก็จะเป็น เอส พี ฮานะนะคะ แล้วก็ เอส พี ทามโมะนะ เอส เอส อาร์ โซคุเรนนะคะ กระจก หมูดำนะคะ แล้วก็โอเทงงนะเรื่องนี้ ส่วนแปดก็จะเป็นกิจกรรมลงห้องอสูรนะคะ เหรียญกิลสองเท่านะ เริ่มวันที่เจ็ดมิถุนายนถึงวันที่สิบสี่เนาะ ลงท้าทายบอสห้วงอสูรก็จะได้เหรียญกิลสองเท่านั่นเอง ส่วนแก้ไขปรับปรุงเพิ่มเติมนะคะ ก็จะมีการแก้ไขปรับ skin เอส พี เมงเลกินะคะ skill สามที่เลเวลห้าปรับ เอ ไอ ให้ตัวละครใช้ skill ใส่เป้าหมายที่มี เอช พี เยอะที่สุดก่อนเสมอนะ ไม่ต้องมา mark skill เองแล้วเวลาตีบอสนะคะ ดีขึ้นมาก ส่วนในส่วนของ debuff ดวงตานั้น ปรับ mark ให้อยู่ได้สาม turn นะคะ โอเค ประมาณนี้นะ อุ้ยเลิศ ทีมเมเลกิ auto ฉันจะได้ใช้สักทีปกติฉันไม่ใช้เพราะว่าอะไร มันต้องกดมือนะคะ เดี๋ยวนี้ก็คือ mark เองเหรอเออเลิศอาจจะได้หวนคืนสู่คิงตีบอสเมงเมงเรกี้นะคะ อ่ะอัปเดตนะคะรอบนี้ก็น่าจะมีเท่านี้แหละนะคะมี skin ใหม่เนาะมีหน้าอัญเชิญแจกนะคะแต่ก็อย่าลืมมา login ด้วยนะคะแล้วก็มีอัญเชิญหกสิบใบเนาะ rate ดารุมะดำแล้วก็ feel แบบสาม สองจุดห้าเท่าสามตัวนะ feel แบบหกสิบดารุมะดำอ่ะเวลาฉันเลือกย่อๆนะ rate นี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากก็อย่าลืมมาเอาฉากเอาอะไรกันละกันเนาะเรื่องนี้ โอเคนะวันนี้น่าจะเท่านี้นะขอบคุณคุณ Puripong กันอีกครั้งที่มาแปล patch note ภาษาไทยให้เราได้อ่านกันในกลุ่ม Onmyoji นะคะโอเควันนี้น่าจบเพียงเท่านี้แหละเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็อันยองนะคะทุกคน